เธอคนเนี้ยชื่อปิง เธอฮอตที่สุดในมหาลัยเลยนะ เพราะความสวยของเธออะเธอสวยไม่มีที่ติ สวยไม่บรรยะบรรยัง สวยโคตรๆสวยจนไม่น่าเกิดมาเลยเนี่ย
นี่พี่ชมหรือพี่ด่าหนูเนี่ย
ชมชมนี่ชม
จริงนะคะ
จริงๆ
แล้วไป
ไม่ว่าเธอจะทำอะไรอยู่ที่ไหน เธอจะต้องกิน กิน กิน แล้วก็กิน ไม่เคยหยุดเลย แต่ก็น่าเสียดายนะ เธออาจจะใช้ชีวิตอยู่ได้ไม่นาน
ไหนพี่พูดเงี้ย
ก็ดูกินข้าวดิ ของหวานทั้งนั้นเลยเนะ่ะ ทั้งทองหยิบทองหยอดฝอยทอง ขนมขนม ไม่กลัวโรคบ้างหรือไงนะฮะ โรคเบาหวานนะ
ฮะโรคเบาหวานเหรอพี่
นอกจากโรคเบาหวานแล้วอะยังมีโรคแทรกซ้อนอีกนะ ไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง แผลเรื้อรังจากเบาหวาน ภาวะแทรกซ้อนทางไต ภาวะแทรกซ้อนทางระบบประสาท โรคหลอดเลือดส่วนปลาย
โอ้ยเยอะไปหมดเลยอะ
แล้วอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปล่าล่ะ งั้นเราต้องทำตามที่พี่บอกนะ
โอเคค่ะ
เห็นปะล่ะ ไม่มีอะไรมากเลย แค่รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ทางโภชนาการ ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ สุขภาพอ่ะ ก็จะกลับมาดีเหมือนเดิม สุดท้ายแล้วเราก็จะต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อตัวของเราเอง จริงไหมล่ะ แล้วคุณล่ะจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อป้องกันโรคเบาหวานได้หรือยัง